สวัสดีครับผม Zenon Dark Night ครับผมอ่าวันนี้ผมก็ พักจากการเล่นเกมนะครับผม <laughs> พักจากการเล่นเกมนะครับ มา อ่ารีวิวแกะกล่องแล้วกันนะครับผมกับรองเท้านะครับ อ่า Converse นะครับผมที่ผมได้มาใหม่นะครับผม ผมได้มาสองคู่นะแต่วันนี้ดูตัวนี้ไปก่อนนะครับผมตัวแรกตัวนี้ผมชอบมากบอกเลยผมไม่เห็นอยู่ศูนย์แล้ว ผมแบบ ชอบมากก็เลยแบบต้องเอาให้ได้อะไรเงี้ยซึ่งวันนั้นโชคดีมากครับคือมันลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผม ราคาป้ายจะอยู่ที่ สามพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบ หรืออะไรแถวๆนี้ครับประมาณนี้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะเหมือนกันนะอ่าก็ลดไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นตัวนี้ครับรองเท้านะครับ จะเป็นตัว Converse นะครับผมรุ่นนี้ชื่อรุ่นอยู่ตรงนี้ครับ นี่นี่ชื่อรุ่นอยู่ตรงนี้ อ่า Pro leather iridescent hi multi colors นะครับผมนี่ตัวนี้จะแปลมันจะเป็นหนังที่เป็นสีรุ้งนะครับผมเห็นไหมหนังเป็นสีรุ้งนะครับตัวนี้ อ่าเห็นพนักงานบอกว่าตัวนี้เป็นตัวเป็นรุ่นใหม่นะครับผมผมก็โอ้ย พอเห็นเห็นเห็นเขาตั้งโชว์อยู่ครับผมเดินผ่านไป ผมเดินวนแล้ววนอีกครับคือแบบ มันสวยมากมันเตะตามากเลยนะครับผมโอเคเรามาแกะกล่องกันเลยดูเลยนะครับผมโอ้โห ดูครับ แค่ยังไม่หยิบออกมามันก็สวยแล้วอะดูดิสีมันแบบ สีมันฉูดฉาดมากนะครับผมฉูดฉาดแล้วก็ ดูแล้วไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใครนะครับผม โอเคเนี่ยครับนี่นะครับ สวยงามนะครับผมโอเคเดี๋ยวขออนุญาตหยิบออกจากกล่องเลยแล้วกันนะเพราะในกล่องมันก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอเคเอากล่องเก็บไปเลย โอเคครับก็จะประมาณนี้ครับ Converse นี่สวยงามนะครับ สีมันจะเป็นแบบ คือถ้าเปลี่ยนมุมนะครับเปลี่ยนมุมมองในการในการมองรองเท้าเนี่ย สีมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับผม ซึ่งมันสวยมากนะครับ <laughs> สวยมากจริงๆตัวนี้ที่ผมผมเลือกปกติแล้วผมจะเป็นคนใส่ Converse อยู่แล้วแต่ผมจะใส่พวกอ่า พวกเป็น Chuck เจ็ดสิบอะไรเงี้ยครับอ่าแต่ สีแบบนี้ Chuck เจ็ดสิบก็มีแต่ตรงนี้มันเป็นผ้าไม่ได้เป็นหนังแบบนี้ครับผมเลยไม่เอานะครับผม มีเหมือนกันไอ้ทรงชักก็มีนะแต่ว่ามันจะเป็นผ้านะครับผมตรงนี้ผมเลยไม่เอาดีกว่าอยากได้แบบเป็นหนังทั้งหมดอย่างนี้นะครับผม สวยงามมากโอเคเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้รายละเอียดก่อนนะครับ ขออนุญาตวางกล้องนะฮะ รายละเอียดครับดู โอ้โห เนี่ยพอเปลี่ยนมุมเห็นไหมครับมันเปลี่ยนสีอย่างเงี้ย พอมุมนี้จะเห็นเป็นสีฟ้าครับตรงเนี้ย พอเปลี่ยนมุม เนี่ยเป็นเริ่มเป็นเหลืองแดงนะครับ สวยงามมาก <laughs> ผมชอบมากเลย ผมเห็นแล้วแบบโอ้โห ต้องโดนอ่ะต้องโดนให้ได้อะไรเงี้ยต้องจัดมาให้ได้นะครับ คือมันสวยมากมันเตะตามากเลย กระเป๋าเงินผมก็เรียบร้อยครับสบายดีแต่ก็ยังดีครับลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวลองกดดูนะผมลองกดดู ว่าลดไปเท่าไหร่นะครับ ราคามันก็อยู่ที่ถ้าจำไม่ผิดนะ สามเจ็ดเก้าศูนย์ นี่แหละครับ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ สามเจ็ดเก้าศูนย์ คูณ ยี่สิบ หารด้วยหนึ่งร้อยนะครับ ลดไปเจ็ดร้อยห้าสิบแปดบาทลบ เอ่อ เออก็ลดไปเยอะอะลดเจ็ดร้อยกว่าบาทอะนะครับผม เออคุ้มดีนะครับ ก็ลดไปเจ็ดร้อยกว่าบาทอืม โชคดีมากเลยไปไปเจอแล้วก็ได้พอดีเลยนะครับผมโอเคข้างในเขาก็จะยัดกระดาษมาอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาออกเลยนะครับ กระดาษยัดกันส่งเสียนั่นเองนะครับ โอ้ยัดเยอะจัง ดูครับอยากให้ดูเอ่อ ดูข้างนอกก่อนละกัน สิ่งที่ผมเห็นนะครับผมดูตรงนี้ครับ ไอ้ตรงลายพื้นตรงนี้มันจะเป็นเหมือนอิฐนะครับผมดูสิ อิฐที่อิฐ อิฐเขาเรียกอิฐมอญไหมถ้าเราภาษาบ้านเราอิฐมอญที่เขาก่อประสานกันนะครับ อ่าอิฐสีแดงนะเห็นไหมเขาก็ เรียงเป็นแบบนั้นเลยนะครับผมคือคือ สลับฟันปลาใส่กันอย่างนี้นะครับผมเห็นไหมเออ สวยดีนะครับ อันนี้พื้นด้านล่างก็จะเป็นอย่างนี้นี่ นี่ครับเป็นลายอย่างนี้นะพื้นด้านล่าง ขอเปลี่ยนมุมที่ยืนเลย โอเคครับด้านล่างจะลายเป็นอย่างนี้นะครับผม พื้นเป็นอย่างนี้นะฮะ ด้านหน้าครับ เชือกก็เป็นผ้านะเชือกจะเป็นผ้านะครับผมก็ นุ่มๆแน่นๆหน่อยเชือก ดูรายละเอียดข้างในบ้างครับ เอ่อรองเท้า Converse เนี่ยกับผมเนี่ยคืออยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้วตั้งแต่ผมเรียน ตั้งแต่ผมเรียนปวสครับอืมตอนเรียนปวสผมก็ซื้อ Converse มาใส่คู่แรกเลยสีขาวเลยนะครับผม หลังจากนั้นมาเอ่อตอนที่ผมเรียนเนี่ยผมไม่ได้ใส่ไปเรียนนะ คือใส่ไปโรงเรียนแล้วโดนอาจารย์ว่าให้นะครับผม <laughs> ก็เลยต้องต้องซื้อเอ่อรองเท้าหนังหรือรองเท้านันยางทั่วไปใส่นะครับแต่ครับ Converse เนี่ยผมก็จะชอบใส่ไปทำงานนะครับผมกับใส่ไปเที่ยวนะฮะเออรองเท้า Converse เนี่ยก็อยู่กับผมมานานหลายปีละนะครับ เปลี่ยน Converse ไปหลายคู่แล้วนะครับผมแต่ผมเป็นสไตล์แบบว่า ต้องใส่จนพื้นทะลุอะครับผมถึงจะถึงจะเปลี่ยนนะครับไอ ตอนนี้ผมก็มีชักอยู่คู่นึงใส่มาสองสามน่าจะสามปีสี่ปีแล้วล่ะพื้นก็เริ่มทะลุแล้วนะครับผมแต่ก็ยังใส่ได้อยู่ นะฮะ โอเคดูสิครับสีมันสวยมาก พื้นตรงนี้นะครับผมอยากให้ดู พื้นตรงนี้เนี่ยจะเป็นเป็นเป็นการเย็บเอานะครับเห็นไหมเป็นด้ายเย็บ อย่างนี้เลยรอบรองเท้าเลยนะครับ เป็นด้ายเย็บเอานะฮะเห็นไหม อืมสวยงามมากนะครับส่วนตรงนี้จะมีปั๊มนะปั๊มก็ Pro leather นะครับก็คือเป็นโปรหนังนะครับ ตัวนี้เท่าที่ผมเข้าไปอ่านดูเนี่ยมันเป็นไม่ใช่หนังแท้นะครับว่าหนังแท้ไม่ใช่แบบนี้อยู่แล้วนะครับผมโอเค แต่สีมันสวยอะมันโดนมากครับ ดูดิข้างหลังตัวนี้ก็มีปั๊ม Converse ตัวนี้แล้วก็มีรูปดาวนะครับ รอบๆนี้ก็เป็นการเย็บเอานะครับผม เย็บทั้งหมดเลย เย็บดาวตรงนี้ ดาวตรงนี้ก็เป็นเป็นหนังแบบเดียวกันนะครับก็คือเปลี่ยนสีได้เหมือนกัน เนี่ยเห็นไหมเปลี่ยนสีได้เหมือนกันมุมนี้เป็นสีขาว มุมนี้ก็ออกเหลือง เหลืองเหลืองเขียวๆละนะครับผมก็เปลี่ยนสีเป็นก็คือเป็นหนังแบบเดียวกันเนี่ย หนังไอ hi multi เนี่ยนะครับผมหนังสีรุ้งเนี่ย ทั่วรองเท้าเลยนะครับทั่วตัวรองเท้าเลยตรงนี้ก็เป็นหนังเหมือนกันเย็บเหมือนกันนะครับนี่เป็นรูระบาย ส่วนด้านหน้าก็สวยงามนะครับดูสิ นะครับ ด้านข้างนี้ก็เหมือนกันกับฝั่งนั้นนะก็มีรูระบายแต่ไม่มีปั๊มนะตรงนี้ นะครับ เวลาเรามอง สองข้างพร้อมกันเนี่ย ดูเลยครับว่ารองเท้าสองสองข้างนี้สีมันจะไม่เหมือนกันนะครับ คือเหมือนเราใส่รองเท้าคนละข้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหม เหมือนรองเท้าเราใส่คนละข้างนะครับแต่ก็มันก็สวยดีมันก็เท่ดีเห็นไหมครับผมว่า มันโดนใจมากๆ <laughs> ผมชอบมันมากเลยนะครับโอเคเรามาดูข้างในกันบ้างพื้นข้างในนะ แกะแกะ อันนี้จะแน่นๆหน่อยนะ โอเคข้างในครับ ตัวนี้นะครับผม make in เวียดนามนะครับ เวียดนามนะครับผม เบอร์ที่ผมใส่ก็เป็น ไม่รู้ตัวตรงนี้หรือเปล่านะสิบครึ่งเนี่ยใช่ไหมน่าจะใช่แล้วก็มี คิว อาร์ code นะครับ อ่าก็จะประมาณนี้ส่วนด้านในก็ ก็จะมีเป็นผ้าสีดำนะครับผมตรงนี้เป็นผ้านะเป็นนุ่มผ้าแล้วก็เหมือนแบบ เป็นเหมือนผ้าแล้วก็เป็นฟองน้ำบางๆนะครับขอบตรงนี้เป็นยางเป็นหนัง เป็นหนังนะครับหนังนุ่มๆเลยแหละนะครับผม พื้นข้างในก็ เนี่ยเป็น อย่างนี้ครับ ข้างในก็นุ่มดีนะก็กดลงก็เป็นเอ่อเป็นกดลงได้ครับก็คือเป็นนุ่มๆนะครับไม่แข็ง นะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ สวยมาก <laughs> บอกเลยผมชอบมันมากนะ ชอบมากเลยแต่ถามว่าอีกอีกมุมนึงก็ไม่รู้ว่าจะจะได้ใส่ไปไหนหรือเปล่าเพราะช่วงนี้มัน โควิดนะครับก็ไม่รู้ว่าจะไม่รู้ว่าจะได้เดินทางไปไหนไม่รู้จะได้ใส่มันหรือเปล่านะครับผม ผมซื้อมาสองคู่นะครับ อีกคู่หนึ่งจะเป็นทรงเดียวกัน แต่ว่าจะเป็นหนังสีน้ำเงิน ตัวนั้นก็สวยเหมือนกัน คือผมเห็นตอนที่ผมไม่เห็นเนี่ยเขาวางคู่กันเลยนะ ไอ้สีรุ้งเนี่ยกับไอ้ตัวสีน้ำเงิน ซึ่ง ผมก็ยืนลังเลว่ามันต้องเอาสักคู่ใดคู่หนึ่งแล้วแหละ แต่สุดท้ายก็ตัดใจไม่ได้ครับ ผมก็เลยซื้อมาสองคู่เลยนะครับผม แล้วก็สไตล์ผมเป็นคนนานๆทีซื้อรองเท้าครับ ก็ก็ขอซื้อแบบเออจัดหนักนิดนึงแล้วกันนะครับผม นานๆทีจะเป็นคน ผมเป็นคนชอบชอบรองเท้าที่ที่ทนทนหน่อย เพราะ Converse ก็ตอบโจทย์โจทย์ผมนะ ก็คือ พื้นมันทนมากครับ อยู่ได้หลายปี แล้วก็มันไม่ขาดเลยนะครับ อย่าง Chuck ของผมเนี่ยจะขาดแค่ตรงนี้ ขาดแค่ตรงแก้มนี้ คือมันขาดออกจากตรงนี้ เพราะว่า เรานั่งยองๆบ้างอะไรบ้าง ตรงนี้มันจะเป็นเป็นมุมที่พับบ่อยนะครับ มันก็หลุดหลุดออกจากพื้นนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ นะครับ ดู มันสวยมากอะ สวยมากนะครับผม ก็ แล้วมันโดนใจมากๆเลยดู มันสวยทั้งมุมนี้นะครับผม แล้วลองหันมุมนี้ดู มุมด้านหน้านะครับ นะครับ สังเกตมันจะคนละสี เปลี่ยนมุมครับ โอเค ด้านหลังบ้าง เนี่ย ดูสิ มัน สีมันจะไม่เหมือนกันสักมุมเลยนะครับผม เพราะมันอยู่ตำแหน่งที่ต่างกัน โอเค โอ้โห มันสวยมากนะครับ ก็ ก็อยากเอามาให้กันได้ชมนะครับว่า เอ้ย รองเท้ารองเท้าแบบรีวิวให้ได้ชมนะครับ ว่า รองเท้าแบบนี้มันมีอยู่นะ ผมก็ว่า นานๆทีผมก็เพิ่งจะเคยเห็นนะครับผม เออ มันก็แปลกดี เพราะว่าแถวบ้านผมมันไม่มีไงฮะ เออ มันไม่มีเลยรองเท้าแบบเนี้ย ซึ่งมันสวยมากนะครับ โอเค มันสุดยอดจริงๆนะครับผม โชคดีด้วยที่มันได้ลดราคาอีกนะครับผม <laughs> จากต้องซื้อ สามพัน กว่าก็เหลือซื้อแค่ สามพัน หน่อยๆ สามพัน ต้นๆนะครับผมก็ เผลอๆก็เหลือแค่ สามพัน เนี่ยเพราะมัน สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ใช่ไหมครับ ก็ลดไป เจ็ดร้อย กว่าบาทก็เหลือ สามพัน กับอีกนิดนึงนะครับผม อีกไม่กี่บาทนะครับ ก็ลดไปเยอะเลยนะครับผม ก็ลดราคาโชคดีมาก <laughs> นะครับผม โดนใจ แต่ว่า <laughs> ยังไม่รู้ว่าจะได้ใส่หรือเปล่านะฮะ โอเคก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูวิดีโอด้วยนะครับ กับรีวิวรองเท้านะครับ สไตล์ของ Zenon Dark Night ครับ ส่วนเรื่องเกม <laughs> ผมก็จะพยายามหาเวลาเล่นเกมด้วยนะครับ ผมก็นอกจากเล่นเกมแล้วผมก็ต้องทำงานด้วยนะครับผม ก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel ผมด้วยครับ Zenon Dark Night ครับผม โอเค แล้วเดี๋ยวขออนุญาตไป ทำงานแล้วนะครับผม อันนี้แอบแวะมา ถ่ายรีวิวรองเท้านะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ